อิงอิงมานี่แล้ว ใครเห็นไส้เดือนไหม
ไหนคะไหนคะ
นี่ไง
โถนึกว่าจะเห็นตัวจริงๆ ที่แท้ก็มาอยู่ในโทรศัพท์นี่เอง พี่น้ำขิงว่ามันสร้างมูลค่าได้ไหมคะ หนูเห็นคนเลี้ยงกันเยอะแยะเลย
จริงๆ ตัวไส้เดือนเองเนี่ยมันก็มีประโยชน์ต่อดินมากอยู่แล้วนะ ทั้งจะช่วยในการพรวนดินแล้วก็ช่วยย่อยสารอินทรีย์ในดินด้วย โดยเฉพาะการพรวนดินนะ เวลาที่ไส้เดือนเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปเนี่ย มันจะเพิ่มช่องว่างให้กับดินแล้วก็สร้างออกซิเจน ซึ่งมันเหมาะสำหรับการเพาะปลูกพืชแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลย
และหนูเห็นมีการขายน้ำหมักจากไส้เดือน ปุ๋ยหมักจากไส้เดือน ไส้เดือนมันผลิตของพวกนี้ออกมาได้ยังไงอะคะ
จริงๆ แล้วเขาเรียกว่าผลพลอยได้จากการเลี้ยงไส้เดือนจ้ะ บางคนเนี่ยก็นำเอาปุ๋ยหมักเหล่านี้ไปใส่ในแปลงผัก ใส่ไร่นาหรือว่าใส่สวน บางคนเนี่ยเขาก็ทำเป็นอาชีพเสริมเลยนะ
โห หนูชักจะอยากรู้แล้วสิคะว่า การเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยมันมีประโยชน์แค่ไหน เผื่อหนูจะได้มีรายได้เสริมกับเขาบ้าง
งั้นเราต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญแล้วล่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะลุงต้น หนูมาขอความรู้จากลุงต้นเรื่องไส้เดือนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากรู้เรื่องไส้เดือนใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวลุงต้นจะพาอิงอิงไปดู ด้านนี้เลยครับ
อ๋อค่ะ
สำหรับไส้เดือนนะครับที่นิยมเลี้ยงกันเนี่ย ก็จะมี 3 สายพันธุ์หลักนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไส้เดือนบ้านท้องถิ่นไทยเนี่ยจะเลี้ยงไม่ได้ เลี้ยงได้นะครับ แต่ว่ามันให้ผลประโยชน์ให้กับผู้ที่เลี้ยงเนี่ยไม่คุ้ม ส่วนไส้เดือนที่เราจะมาเลี้ยงกันเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยพระเอกของเรายังเป็น AF หรือ African Night Crawler นะครับ ตัวเนี้ยตัวใหญ่สีม่วง สีสันสดสวยนะครับ ลองดูกันก่อน ตัวใหญ่สุดเนี่ยโอ้ใหญ่มากเลยนะครับ
โอ้
ตัวใหญ่สุดเท่าหลอดกาแฟได้เลยนะครับ
จริงเหรอคะ
ครับผมตัวนี้ก็ประมาณ 12 เซนครับ ประมาณ 1 ฟุตตัวใหญ่สุดนะครับ กินเก่งแพร่พันธุ์เร็วนะครับ อันนี้นิยมมากในฟาร์มที่เลี้ยงกันโดยเป็นอุตสาหกรรมเลย ส่วนด้านนี้สีเขียวครับ นี่ตัวสั้น ข้อเล็กนะครับ มีหางลายเป็นปล้องเหมือนหางเสือนี่เห็นไหมครับ อันเนี้ยเราเรียกว่า European Night Crawler หรือว่า Tiger นะครับนี่ลักษณะของมันเป็นแบบนี้ครับ มีไข่ด้วยเนี่ยเล็กนิดเดียวเอาแบมือแบมือไม่ต้องกลัวครับ ไข่หนึ่งฟองเนี่ยจะให้ลูก 2 ถึง 20 ตัว
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เยอะมากครับ ตัวนี้ก็นิยมมากตัวนี้มาจากประเทศทางยุโรปนะครับ เป็นไส้เดือนฝรั่งเรียกว่า bait worm เอาไว้ตกปลาได้ ตัวนี้ก็จะแข็งแรงทนทาน ชอบร้อนชอบหนาวอยู่ได้หมด ส่วนอันนี้ครับเป็นไส้เดือนบ้านเรานะฮะอยู่ในทางโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เป็น blue worm ตัวนี้มีกลิ่นหอม เหมือนดอกแก้วดอกโมกตัวเขานะครับ ดมได้ ดมได้ครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เป็นไส้เดือนท้องถิ่นนะครับบ้านเราอยู่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ ตัวเล็กเลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็ให้มูลไส้เดือนที่มีสารที่ต่อต้านเชื้อราอัลฟาท็อกซินด้วย นะครับ เนี่ยหลักๆเราจะเลี้ยงไส้เดือนอยู่3สายพันธุ์นี้นะครับเพราะว่าให้ผลประโยชน์ให้คุณค่ากับทางเกษตรกรได้ดีที่สุดครับ วัตถุประสงค์หลักๆเลยเนี่ยเราต้องการมูลไส้เดือนทั้ง3พันธุ์เนี่ยเลี้ยงแล้วได้มูลไส้เดือนนะครับเหมือนกันเอาไปทำปุ๋ยได้นะครับแต่ว่าไส้เดือนแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันมีพื้นที่หากินต่างกัน AF เนี่ยจะกินแค่ผิวดินจะจากผิวดินลงมาประมาณ10 เซนส่วน European จากผิวดินลงมานะครับ20 เซนส่วน blue worm จากผิวดินลงมา30 เซนซึ่งถ้าเผื่อเรามีพื้นที่ถึง30 เซนเนี่ยเราเลี้ยงทั้ง3สายพันธุ์รวมกัน เนาะมันก็จะแบ่งกันทำหน้าที่พรวนดินแล้วก็ให้อาหารให้ปุ๋ย
แล้วอาหารที่มันกินคืออะไรเหรอคะ
ไส้เดือนนะครับมันกิน bedding นะฮะ bedding ก็คือเนี่ยครับที่อยู่ที่กินของเขาเนี่ยเราก็จะผสม ปุ๋ยคอกนะปุ๋ยคอกก็คือขี้วัวนะครับผสมกับขุยมะพร้าวให้ความชื้นแล้วก็หมักนะฮะเราทำ pre-compost หมักปุ๋ยหมักอาหารให้กับไส้เดือนแล้วไส้เดือนก็มากินครับพอไส้เดือนกินแล้วไส้เดือนก็จะถ่ายออกมาเป็นมูลไส้เดือนให้เราเอาไปใช้ประโยชน์อาหารเป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วไส้เดือนเลี้ยง มันไม่ใช่ไส้เดือนจรจัดไม่ใช่ไส้เดือนท้องถิ่นบ้านนะครับฉะนั้นต้องดูแลเป็นพิเศษครับ
ดูแล้วก็เลี้ยงไม่น่ายากเลยนะคะพี่น้ำขิง หนูว่าหนูคงต้องลองเลี้ยงดูซะแล้วค่ะ บ้านหนูยิ่งมีเศษอาหารเยอะอยู่ด้วย
ดีเลย แต่ก่อนที่เราจะเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยเราก็จะต้องรู้จักธรรมชาติ ประโยชน์ของมันที่มีต่อดินแล้วก็ระบบนิเวศก่อนนะ งั้นไว้คราวหน้าเรามาดูกันไหมว่าไส้เดือนที่เรารู้สึกขยะแขยงเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรบ้าง
ได้เลยค่ะ งั้นหนูขอกลับไปเตรียมของเพื่อที่จะเลี้ยงไส้เดือนก่อนนะคะ